สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ห่างหายกันไปนานเนาะกับช่องหวยฝันนำโชคนะคะทุกคน วันนี้แอดมินจะมีตัวเลขดีๆเด็ดๆมาเล่าให้ฟังนะคะทุกคน เป็นตัวเลขที่อ้างอิงจากเสือตกถังพลังเงินดีนะคะ ซึ่งแอดมินเวลาในการดูตัวเลขที่ให้โชคลาภก็มีความฝันมีอะไรก็จะมาอ้างอิงกับตรงนี้เลยนะคะทุกคน วันนี้แอดมินจะให้เลขวิ่งนะคะ มันจะมีเลขวิ่งที่วิ่ง 9 กับ 5 บนล่างนะคะทุกคน กลับตัวเลขกันด้วยนะคะ เวลาแอดมินให้เนาะ บางคนก็จะหาว่าตัวเลขเยอะอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่นะคะ ตัวเลขที่ให้ไปเนี่ยสามารถไปอ้างอิงกับเลขดับ หรือเลขอะไรก็ได้ที่เราชอบอยู่แล้ว หรือไม่ก็เป็นเลขที่ตรงกับความฝันเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ ทุกคน ลองดูนะคะว่าเลขที่แอดมินให้อ่ะ บางครั้งเราชอบมันตรงกับความฝันเราพอดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้เหมือนกัน เราไม่ใช่ว่าเอาหมดที่เอาทั้งหมดเลยที่ให้ไปเนี่ยนะคะ มันตัวเลขมันก็ค่อนข้างเยอะเนาะทุกคนเนาะ1 2 3 4 8 คู่นะคะ ทุกคนถ้าไปกลับก็อีกตัวหนึ่งก็คือเลือกเอาแล้วกันนะคะ ที่เราชอบนะคะ เลขวิ่งที่ให้ก็คือเลขวิ่ง 9 นะคะ กับ 5 บนล่างเลยนะคะ 9 ก็จะมี 91 92 93 95 96 นะคะทุกคน แล้วทีนี้เลข 5 ก็คือมี 5 2 5 3 แล้วก็ 58 59 ได้นะคะ เพราะว่ามีข้างบนเป็น 95 แล้วนะคะทุกคน เนี่ยก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะคะ ตัวเลขแอดมินเดี๋ยวขึ้นให้นะคะ แอดมินจะขึ้นให้นะคะ วิเคราะห์พิจารณาดูว่าเราชอบไหมตรงกับเลขของเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ้างอิงดูนะคะ แล้วก็กลับตัวเลขกันด้วยนะคะ ให้เป็นแนวทางเนาะทุกคนเนาะ ต่อไปก็จะเป็นเลขที่ความฝันนะคะ แอดมินฝันเองนะทุกคน แอดมินเป็นคนที่ฝันเข้าอยู่นะ ฝันบ่อย ฝันแม่นแต่บางครั้งก็ต้องตัดเนาะ นั่นแหละ งวดนี้นะคะ แอดมินฝันช่วงวันที่ต่องวดเลยนะ คืนวันต่องวดเลยนะคะทุกคน หลังหวยออกเนาะ แอดมินก็เลยฝันเห็นเพื่อนเก่า เป็นเพื่อนกันนี่แหละค่ะ เป็นเพื่อน แล้วทีนี้เขาแต่งงานใหม่ เขาก็เลยมีลูกอะค่ะทุกคน ก็เลยมีลูก เอ้า ก็เลยแปลกใจเหมือนกัน เอ้า ทำไมเธอยังมีลูกเล็กอีกล่ะ อะไรเงี้ย จริงๆก็คือลูกก็โตกันหมดแล้วเนาะ เขาก็ยังมีลูกเล็กอยู่เลยอะ แล้วทีนี้เหมือนไปงานอะไรมีลูกคนเยอะมากทุกคน คล้ายๆกับงานบุญหรืองานศพงานอะไรเงี้ยแหละค่ะ แต่คนเยอะมาก เพื่อนก็เลยไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วทีนี้ก็มีเด็กคนนึงอุ้มลูกของเพื่อนมาให้ อุ้มเด็กน้อยอะค่ะเพิ่งประมาณสัก น่าจะประมาณ 3-4 เดือนมั้งเป็นเด็กตัวแดงก็คือเด็กทารกเลยนะคะอุ้มออกมา มันเขาก็ร้องเนาะร้องไห้อย่างเงี้ยงอแง แอดมินก็เลยไปอุ้มเด็กคนนั้นค่ะก็คือวิ่งก็คือรีบเข้าไปอุ้มเด็กช่วยเด็กน้อยคนนั้นเด็กเพื่อนก็บอกว่า ลูกเรานี่แหละเธอลูกเราเองเราก็อ๋อเหรอเธอยังมีลูกเล็กอยู่เลยนะอะไรเงี้ย แล้วทีนี้พออุ้มมา คือแอดมินก็ใส่เป็นกระโปรงเนาะในฝันนะคะเป็นกระโปรงบางๆแบบว่าเป็นกระโปรงยาวแต่มันแบบออกบางๆหน่อยอะไรเงี้ยนะคะแอดมินก็เลยอุ้มขึ้นมาแล้วพอจังหวะที่เราอุ้มขึ้นมาน่ะ เด็กก็เลยอึราดเลยค่ะทุกคน <laughs> พูดง่ายๆก็คือเด็กขี้แตกใส่เลยนะคะทุกคนบางคนฝันแกเห็นขี้เด็กนี่ก็จะโชคดี นะคะโชคดีอะไรเงี้ยแล้วแต่คนฝันนะนั่นแหละ เด็กก็เลยขี้แตกเข้าไปเลยมันเป็นขี้เหมือนเด็กที่มัน ขี้เด็กเล็กอะค่ะทุกคนมันจะมีเม็ดเหลืองๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆเม็ดนั้นมันไม่เหลืองค่ะ ทุกคนค่ะ แอดมินฝันที่เห็นเป็นเม็ดนั้นเป็นเม็ดสีแดงเป็นเม็ดเลือดเล็กๆนะคะปนกับขี้ของเด็กน้อยอะแต่ทำไม แอดมินก็เลยแปลกใจเอ้ยทำไมเป็นสีเลือดล่ะทำไมเป็นเลือดล่ะอะไรเงี้ย จริงๆถ้าแอดมินฝันเห็นเลือดนี่จะโชคดีนะคะเคยฝันแล้วนะคะ ก็เลยเอ๊ะทำไมเป็นเลือดแทนที่จะเป็นอึของแบบเหลืองๆอะไรเงี้ยนะคะ มันก็เลยไหลลงมาที่ขาของแอดมินเองไหลลงมา แอดมินก็เลยบอกอุ๊ยเปื้อนแล้วนะเนี่ย ทำไงดีก็เลยจะไปเช็ดออกจะไปล้างออกเงี้ยค่ะ ก็เลยมองไปที่ขาตัวเอง ก็เลยเห็นตัวเลขที่ขาตัวเองค่ะทุกคน มองไปตอนแรกก็เห็นเป็นเลข38เดี๋ยวแอดมินขึ้นตัวเลขให้นะคะ38มองอีกทีเป็น39เอ้าแต่เลข3นี้ไม่เปลี่ยนมันจะเป็น8กับ9ที่เปลี่ยนอยู่ข้างหลังก็เลยเอ๊ะ มันเป็นเลขอะไรอ่ะเป็นเลขตัวเดิมนะคะเลข38แล้วก็พอเราก็ แบบพลิกขาอย่างเงี้ยเราก็ ทำไมเป็น39อะไรเงี้ย อ๋อ38 39หรออะไรเงี้ยอ๋อโอเคโอเค งั้นก็จะอิงตัวนี้แล้วกันนะอะไรเงี้ยก็คิดในใจนะก็เลยรู้สึกตื่นขึ้นมาเอ้าทำไมฝันอย่างนี้นะแปลกใจจังเลยอ่ะ แต่ถ้าแอดมินฝันเห็นขี้แนนมันจะเสียตังค์ <laughs> แต่ก็จริงๆ <laughs> ก็เสียตังค์จริงๆในเรื่องแต่ว่าเสียแล้วจะมีโชคก็เลยบอกขอให้เป็นโชคดีนะคะตัวเลขที่แอดมินนำมาฝากนะคะทุกคนฟังแล้วพิจารณากันให้ดีๆนะคะ เป็นตัวเลขในการเสี่ยงซื้อจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น อย่าเพิ่งไปตัดสินใจนะคะเพราะว่าทุกคนมันไม่เหมือนกันเนาะแล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงนะคะทุกคน แอดมินก็แค่มาเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะแล้วฝันคนที่สองนะคะเป็นฝันของ น้องผู้ชายคนหนึ่งนะคะเขาฝากมาบอกเขาฝันแล้วเขาก็เลยเล่าฝันให้ฟังนะคะเขาฝันว่าเขาไปนอนอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งบ้านหลังนั้นนะที่ใครไปนอนแล้วมันจะไปมีกับภูมิคล้ายๆกับภูมิเจ้าที่อะค่ะทุกคน ซึ่งแบบ คนบางคนไปนอนแล้วจะชอบฝัน คือจะเหมือนเจ้าที่เขาจะบอกเลขอะไรเงี้ยเพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็บอกถูกกันเยอะหลายคนนะคะทุกคนแล้วน้องผู้ชายคนนี้เขาไปฝันเขาก็ไปนอน เคลิ้มๆไปเหมือนกับ เหมือนได้ยินมีคนตะโกนบอกที่หูอะทุกคนว่า69 69 69อะไรเงี้ย ก็เลยโอ้ มันเป็นเลขที่แบบเขาก็เลยมาเล่าให้ฟังแบบ หน้าตาตื่นตกใจเลยนะทุกคนว่าเออนี่เราลองเอาไปเสี่ยงดูนะพี่ลองเอาไปเสี่ยงดูอะไรเงี้ย ก็เลยเออสวยนะเนี่ยเลขเนี้ยแอดมินก็เลยนำมาฝากนะคะ ทุกคนเดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้นะคะ นั่นแหละลองพิจารณาดูนะคะ ทุกคนแอดมินก็ให้เป็นแค่แนวทางนะคะ ชอบตัวไหนชอบก็ขัดเอ้ยชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ทุกคน แหมแอดมินจะพูดเร็วไปนิดนึงเนาะตัวเลขที่มันจะมีตัวเลขที่ชนกันอยู่นะคะ ทุกคนแล้วค่อยพิจารณาดูเนาะ แอดมินก็ฝากคลิปที่เป็นตัวเลขวิ่งแล้วก็เลขฝันของตัวเองไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขเฮงๆปังๆนะคะสวัสดีค่ะ